ที่สุดคือผู้ฟังเมื่อเข้าใจดีแล้วทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ประพฤติปฏิบัติตามได้แล้วจิตของผู้ฟังนั้นย่อมผ่องใส ความผ่องใสนั้นก็คือฟังแล้วเข้าใจ เพราะฉะนั้นครั้งเราอาจจะไม่เคยฟังพอฟังแล้วมันก็ได้ฟังในสิ่งที่เราไม่เคยได้ฟัง สิ่งที่เคยได้ฟังแล้วไม่เข้าใจชัดพอเข้าใจพอฟังอีกครั้งหนึ่งจะเข้าใจมัดชัดมากยิ่งขึ้น เช่นครั้งหนึ่ง พยสกุลบุตร ได้มีความวุ่นวายในใจเพราะตื่นมาตอนดึกเห็นข้าทาสบริวารที่ขณะที่ มีสติดีอยู่กำลังร้องเพลงบ้างดิดสีตีเป่าบ้างรำบ้างอะไรต่างๆบ้างกิริยาก็อ่อนช้อยนั่งก็เรียบร้อยสงบเสงี่ยม เจียมตัวอย่างดี แต่ดิดไปดิดไปพอมันดึกพยสะเข้าห้องพักหลับ พวกนางข้าทาสทั้งหลายก็หลับ แต่นางก็หลับในท่าแตกต่างกันไปเพราะความเหนื่อยความอ่อนเพลียเพราะเล่นดนตรีมานาน เพื่อจะฉลองให้พระยสะนั้นได้รับความเพลิดเพลิน แต่มันตรงข้ามกันทำให้พระยสะนั้นเกิดความวุ่นวายใจ ไปนู่นไปนี่ก็มีแต่เสียงแล้วจะอยู่ความเงียบๆมันก็มีแต่เสียงเดี๋ยวนอนร้องเดี๋ยวคนนี้ตีพอพระยสะหลับนั่นเองพวกนี้ก็หลับตาม พระยสะเห็นว่าเงียบดีแล้วจึงได้ออกมาสู่บรรยากาศที่สบายๆกับความเงียบ นัตถิสันติปรังสุขขังสุขอื่นนอกจากความสงบไม่มี พระยสะก็ต้องการความสงบพอมาเห็นสงบปั๊บก็ออกมาพอออกมามาเห็นกิริยาของข้าทาสบริวารที่ดิดสีดีเป่านักดนตรีทั้งหลาย10 กว่าคนนั้นได้เป็นผู้หญิงสาวล้วนๆแต่นอนในท่าต่างกันไป บางคนก็นอนขาทางบ้างบางคนก็น้ำลายไหลบ้างบางคนก็นอนโกลนบ้างบางคนก็เอาขาพาดคอคนอื่นเขาบ้าง บางคนก็ผ้าเวอร์ก็ไปใกล้จะโป๊บ้าง กิริยาทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นทำให้พยศเกิดความสะท้อนใจ นี่หรือความงามของสตรีที่มีอยู่ในขณะที่มีสติ แต่พอไม่มีสติหลับไปแล้วนี้ไม่รู้ตัวเลยแม้แต่นิดเดียวว่าตัวเองนั้นอยู่ในท่าอะไร ทำให้เกิดความขัดใจกับพยศเกิดขึ้นจึงได้เดินออกจากบ้านลงบันไดไป เห็นแล้วก็บ่นไปว่าที่นี่วุ่นวายหนอที่นี่ขัดข้องหนอไอ้วุ่นวายก็คือนอนไม่สบายขัดข้องคือเราจะเอาอย่างนี้เขาก็จะเอาอย่างนั้นมันไม่ได้อย่างใจมันก็เลยบอกว่าที่นี่วุ่นวายหนอที่นี่ขัดข้องหนอที่นี่วุ่นวายหนอที่นี่ขัดข้องหนอเดินไปก็บ่นไปเดินไปก็บ่นไปบังเอิญว่าเส้นทางนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์กำลังเสวยวิมุตติสุขอยู่โคนต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง พระยสะก็เดินออกไปก็บ่นไปเดินไปก็บ่นไป องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มันมีความเงียบอยู่พระองค์ก็ได้ยินรู้ สภาวะของจิตของพระยสะเป็นอย่างไร พระองค์จึงได้ทรงตรัสออกว่า มาที่นี่สิที่นี่ไม่วุ่นวายที่นี่ไม่ขัดข้อง มาณที่นี่สิที่นี่ไม่วุ่นวายที่นี่ไม่ขัดข้อง เสียงที่พระยสะได้ยินนั้นไม่เคยได้ยินเสียงอย่างนี้มาก่อนเสียงอะไรเนาะเสียงทำไมจึงได้ไพเราะเพราะพิงอย่างนี้แค่เสียงก็ทำให้เกิดความอิ่มใจแล้วจึงเดินตามเสียงนั้นไป พอไปถึงเห็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่งด้วยความสง่างามรัศมีนั้นเปล่งปลั่งสว่างไสวอิ่มเอิบเพราะพระพุทธเจ้าสำเร็จอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้วก็มีอินทรีย์ที่ผ่องใส พระยสะเห็นอินทรีย์ของพระพุทธเจ้าที่ผ่องใสขนาดนั้นจึงได้นั่งลงถอดรองเท้าออกวางไว้ข้างทางแล้วก็คลานเข่าเข้าไป กราบแทบเท้าของพระพุทธเจ้าที่นั่งอยู่บนอาสนะบัลลังก์ตรงนั้น กราบเสร็จเรียบร้อยนั่งสงบนิ่งพนมมือนิ่งอยู่ไม่ต่างอะไรกับคณะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายที่กำลังนั่งฟังธรรมอยู่นี้ นั่งด้วยความสงบใจก็สงบกายก็สงบวาจาก็สงบจิตเป็นหนึ่งกายเป็นหนึ่ง พระยสะนั่งสงบดีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงแสดงธรรมให้ฟัง อริยสัจสี่กับอนุปุพพิกถา สองกันซ้อนเมื่อพระยสะนั้นกำลังทุกข์อยู่พอได้ฟังธรรมที่มีไพเราะมีแต่ความอิ่มใจสบายใจเข้าใจในธรรมคำสอนพระเจ้าอย่างถ่องแท้ เมื่อพระองค์ทรงแสดงธรรมจบลงแล้วพระยสกุลบุตรก็ได้เป็นโสดาบัน ง่ายไหม รู้สึกว่าง่าย แต่เพราะอะไรเพราะพระยสะนั้นได้เคยทำบุญสร้างบารมีมากับพระพุทธเจ้ามาหลายภพหลายชาติแล้วทำให้เข้าใจในธรรม และบังเอิญว่าพระยสะกำลังทุกข์อยู่พระเจ้าคลายทุกข์ให้เหมือนคนที่ผงกำลังเข้าตาอยู่มองก็ไม่รู้อะไรต่างๆไม่รู้แต่มีคนมาแคะออกผงออกได้ความเจ็บปวดเวทนาทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นก็หายไป พระยสะก็อิ่มใจเป็นสุขใจโอ้ยที่บ้านเกิดขึ้นอโกราหนขึ้นมา มารดานั้นทุกคืนความเป็นแม่ลูกจะหลับไปแล้วก็ตามต้องลุกขึ้นมาเปิดมุ้งดูลูกว่าลูกหลับสบายหรือไม่มีผ้าห่มปิดหน้าอกหรือเปล่าหนาวหรือเปล่าเป็นยังไงหรือเปล่านั่นคือแม่ แม่นั้นก็ห่วงใยลูกไปเปิดดูอ้าวลูกไม่มี ยสะไม่มีในมุ้งที่นอนที่เตียงก็ออกไปเรียกที่โน่นที่นี่ไปที่โน่นก็ไม่เจอไปที่นี่ก็ไม่เจอที่พระยสะเคยนั่งก็ไม่มีเที่ยวหาพอหาเสร็จแล้วไม่เห็นแล้วก็จึงได้เรียก ยสะยสะลูกอยู่ไหนลูกอยู่ไหนก็เรียกเรียกไปก็ไม่มีขานตอบจนนางทาสีทาสาที่อยู่นั้นรู้สึกตัวขึ้นมาแม่ก็เร็วเร็วเร็วให้ไปเรียกเสด็จพี่สามี เศรษฐีพอเรียกกันมาปั๊บจะเห็นพระยศไหมไม่เห็นทุกคนก็ไม่เห็นทั้งหมดหัวอกของแม่นั้นจะแตกสลายไปให้ได้เพราะไม่เห็นลูกเรียกหาไม่ได้ยิน ลูกไม่ขานตอบนั่นนะหัวอกของแม่ก็โอ้ยบอกให้เศรษฐีนั้นเร่งเรียกทาสีทาสาคนใช้ออกมาเอาตะเกียงประทีปโคมไฟคนละดวงละดวงออกไปให้หมดไปตามหาพระยศให้เจอ เศรษฐีก็ไปทางหนึ่งแม่หรือมารดากับภรรยาของพระยศก็ไปอีกทางหนึ่งแต่เศรษฐีนั้นบังเอิญว่าไปในเส้นทางที่พระยศเดินไปเจอพระพุทธเจ้าระหว่างที่เดินไปเจอไปถึงไปเห็นรองเท้าพระยศก็จำได้ ป่าก็ร้องไปเรื่อยร้องเรียกไปเรื่อยพอเห็นรองเท้าก็ดีใจโอ้พระยศคงอยู่แถวนี้พอเข้าไปเห็นพระพักตร์แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เห็นพระยศนั้นนั่งอยู่เบื้องหน้า เศรษฐีก็เลยคลานเข่าเข้าไปกราบแทบเท้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามันเกิดศรัทธาทั้งที่ไม่เคยเจอกันมาก่อนเพียงแค่เห็นอินทรีย์ที่ผ่องใสก็ไม่ต่างอะไรกับที่พระโมก พระสารีบุตรเจอพระอัสสชินั่นเองพอเห็นอินทรีย์ที่ผ่องใสก็กราบกราบอย่างราบคาบแล้วก็นั่งสงบนิ่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก็ทรงทราบด้วยจิตญาณของพระองค์นี้ว่าเศรษฐีนั้นมีความรู้สึกเช่นไรก็จึงได้แสดงธรรมอริยสัจสี่อนุปุพพิกถาเหมือนกันเดียวกันที่แสดงกับพระยสกุลบุตรพระยสก็นั่งฟังอยู่เศรษฐีพอแสดงธรรมพระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมให้กับเศรษฐีจบลง พระยสนั้นเศรษฐีนั้นได้เป็นโสดาบันได้เป็นดวงตาเห็นธรรมถึงไตรสรณคม แต่ว่าพระยสนั้นได้เป็นพระอรหันต์นี่คือการฟังธรรมครั้งแรก ได้ฟังครั้งแรกในสิ่งที่ไม่เคยฟังทำให้พระยสกุลบุตรนั้นได้เป็นโสดาบัน พอฟังกันเดียวกันอีกครั้งหนึ่งที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงให้กับเศรษฐีผู้เป็นบิดาฟังพระยสนั้นก็อยู่ด้วยความสงบฟังอีกครั้งหนึ่งก็เข้าใจชัดมากยิ่งขึ้นพอเข้าใจชัดมากยิ่งขึ้นไม่มีอะไรสงสัยไม่มีอะไรลังเลเชื่อหมดทุกสิ่งทุกอย่างเลยก็ปล่อยความรู้สึกทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นทั้งหมดสิ้นพระยสคือจึงได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ เพราะฉะนั้นเราทุกท่านเราทุกคนทำไมการแสดงธรรมนั้นจึงได้ สำเร็จได้ง่ายๆเพราะฉะนั้นผู้ที่มีความเข้าใจเหมือนบัวที่อยู่เหนือน้ำแล้ว พอเจอแสงพระอาทิตย์ก็ย่อมบานฉันใดบุคคลที่มีศรัทธามีความเชื่อมีความเลื่อมใสสะสมบุญบารมีมาเหมือนตักปางก่อนนั้นไว้กับพุทธศาสนาอย่างมากแล้ว ตายนั้นกายนั้นอาจจะแตกกายทำลายขันไปแต่ละภพแต่ละชาติแต่ละภพแต่ละชาติไม่รู้กี่ภพกี่ชาติแล้ว แต่ตายนั้นคือเปลี่ยนไปทุกภพทุกชาติแต่ดวงจิตนั้นไม่ได้เปลี่ยนไปด้วยดวงจิตก็เป็นดวงจิตอย่างเดิมอยู่บารมีก็ยังมีเหมือนเดิมอยู่มันก็เพิ่มขึ้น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 ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆพอมันเพิ่มขึ้นแต่ว่ายังไม่หลุด พอมาเจอพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมาแสดงธรรมให้ตรงกับใจตรงนั้นมันก็หลุดทันทีหลุดแล้วก็จิตก็หลุดพ้น เพราะฉะนั้นคนเรานั้นการที่จะไปปฏิบัติธรรมได้ไม่ใช่จะเป็นคนแก่ไม่ใช่คนผู้มีอายุปานกลาง ไม่ใช่คนหนุ่มคนสาวแต่แม้กระทั่งเด็กอายุ7 ขวบก็สามารถประพฤติปฏิบัติธรรมได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ได้เช่นพระราหุลราชกุมาร ถามว่าราหุลราชกุมารมีอายุเพียงแค่7 ขวบเท่านั้นเองแต่ทำไมฟังธรรมคำสอนพระเจ้าทำความเพียรแล้วราหุลราชกุมารจึงหมดอาสวะกิเลสเป็นพระอรหันต์ตั้งแต่อายุ7 ขวบ อายุคาดขันนั้นเพียงแค่7 ขวบ7 ปีจริงอยู่แต่บุญบารมีท่านสะสมมามากเหมือนบัวที่อยู่เหนือน้ำฉันใด จิตของพระราหุลก็เป็นฉะนั้นอาตมาก็จึงได้บอกว่าญาติโยมทั้งหลายที่นั่งอยู่ที่นี่ไม่ใช่เกิดมาชาติที่แล้วนับถือพระศาสนาพุทธอย่างเดียวไม่ใช่โยมเกิดมาแล้วบางคนอาจจะเกิดในประเทศอินเดียก็ด้วยบางคนก็เกิดในพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆก็ด้วย นั้นเกิดในพระพุทธเจ้าได้ฟังธรรมมาแล้วแต่ของเรานั้นอาจจะทำล่าช้าไม่เหมือนกับพระยศเขาทำมามากเราอาจจะทำล่าช้ามาบุญนั้นตายไปแล้วตายไปแล้วบังเอิญว่าในประเทศอินเดียเราไม่ไปเกิดเพราะเขาแล้วเกิดอยู่แต่เพราะอินเดียนั้นศาสนามันหายไปหมดแล้วศาสนาไม่มีแล้วในประเทศอินเดียแต่ศาสนามาเจริญในประเทศไทย ปุเพกตปุญญาตาการสะสมความดีไว้ในปางก่อนจึงพาให้ดวงจิตวิญญาณนั้น ต้องไปเกิดในดินแดนที่มีพุทธศาสนากำลังเจริญรุ่งเรืองอยู่ดังเมืองในปัจจุบันนี้ ถ้าเราเกิดในยุคของกรุงศรีอยุธยาล่ะมีแต่ลบลาฆ่าฟันกัน ถ้าเราก่อนเกิดก่อนในกรุงศรีอยุธยาสุโขทัยแล้วก็มีแต่ลบลาฆ่าฟันกัน ถ้าเราเกิดก่อนพระพุทธเจ้าจะอุบัติขึ้นมาล่ะมันก็ไม่มีศาสนา ถ้าเราเกิดที่หลังศาสนาพุทธหลังจาก 5,000 ปีไปแล้วเราก็ไม่มีโอกาสได้รู้ธรรมทำไมเราจึงต้องมาเกิดในยุคขณะในปัจจุบันนี้ศาสนาในโลกนี้ทั้งหมด มีเหลือประเทศน้อยมาก อินโดนีเซียก็มีอยู่น้อย อัฟกานิสถานนั้นหายไปแล้ว ในอดีตนั้นคือ พระเจ้าอโศกมหาราช ได้นำประกาศไปพระศาสนาแกะเขาให้เป็นสัญลักษณ์ของพระพุทธศาสนายิ่งใหญ่ก็มาถูก อิสลามมาทำลายอยู่อย่างที่เราทราบกันดีอยู่ อินโดนีเซียบรมพุทโธก็ทำด้วยหินว่ามั่นคงแข็งแรงต่อมาภายหลังอิสลามก็มาตัดรอนมาเลเซียก็เช่นเดียวกันทางภาคใต้เราของเราตอนนี้กำลังว้าวุ่นพวกเราก็ทราบกันดีอยู่ แต่ที่มันอยู่ที่มั่นคงที่สุดพม่าก็ยังไม่มีอาตมาทราบดีว่าพม่านี้ยังไม่มีพระอรหันต์เหมือนดังเมืองไทย ถามว่าพม่านี้มีคนประพฤติปฏิบัติธรรมไหมประพฤติปฏิบัติธรรมแต่ยังไม่สุดโต่งแบบปล่อยวางเหมือนดัง หลวงปู่เสาหลวงปู่มั่น ในอดีตถามว่ามีพระประพฤติปฏิบัติธรรมไหมมีอยู่แต่ประพฤติปฏิบัติธรรมนั้นประพฤติปฏิบัติธรรมยังไม่สามารถเข้าไปสู่ความหลุดพ้น เพราะยังไม่ได้ปล่อยวางยังยึดติดนู้นนั่นบ้างนี่บ้างมันไม่ต่างอะไรกับประเทศอินเดียก่อนที่พระเจ้าจะอุบัติขึ้นมาตรัสรู้นั้นถามว่าคนอินเดียมีพระศาสนากันไหมมีศาสนามีเยอะแยะมาก แม้กระทั่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังเราต้องไปลองถูกลอง